โน้ตบุ๊ก gaming บางเบาในฝันของเพื่อนๆ หลายๆคนรวมทั้งตัวผมด้วย อยู่ในมือผมแล้ว นั่นคือ ROG Zephyrus G สิบหก จี เอ หกศูนย์ห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่รวมเอาความเจ๋งทั้งด้าน เอ ไอ จาก ซี พี ยู และการ์ดจอมาไว้ในตัวเดียวกัน น้ำหนักเบา หนึ่งจุดแปดห้า กิโลเท่านั้นที่สำคัญ ซองที่แถมมาให้แม่งโคตรเท่อะ สมฐานะสุดๆ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ กับตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เนียบมาก วิ้งวังมาก feel สัมผัส ละมุน แต่แข็งแกร่งเพราะวัสดุที่ใช้จะเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี น้ำหนัก หนึ่งจุดแปดห้า กิโลบางเบา คุณภาพดีมากมาในรูปแบบ Unibody พัดลมจัดมาให้ถึง สาม ตัวด้านใน heat pipe สี่ท่อและสเปคพี่แกโหดทะลุประหลอดมาก ซี พี ยู ให้มาเป็น AMD Ryzen AI ในเวอร์ชันเก้า HX สามเจ็ดศูนย์ ส่วนการ์ดจอครับ มาพร้อมการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ในเวอร์ชัน หนึ่งร้อยห้า วัตต์นะ และมีแรมของการ์ดจอมาให้ จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ในรูปแบบ แปด กิกะไบต์ แรมในเครื่องมาให้มากถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ แต่เป็นแรมแบบฝังบอร์ดนะครับ ด้วยความที่ตัวเครื่องมันบางเบาไง มันจะไปใส่แรมแยก มันจะลำบาก เครื่องมันจะหนาขึ้นนะเนาะ แรม แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ speed เจ็ดพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์กันเลย สเปคพี่แกโหดจัด ไม่ใช่แค่นั้นครับ หน้าจอที่ให้มาคุณดูสีดูสันของเขาดิ บิดซ้ายบิดขวาไร้ปัญหาเลย คมชัดมาก ๆ เพราะว่าหน้าจอเป็น Nebula Display นะครับ จากทาง อาร์ โอ จี เขาความละเอียด สองจุด ห้า เค เป็น OLED และเป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ได้ทั้งงานได้ทั้งเกม ขนาด สิบหก นิ้วรองรับ เอช ดี อาร์ ห้าร้อย nit กันเลย ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ DCI-P3 Delta E น้อยกว่า หนึ่ง กันเลย ด้านบนก็จะมีตัวกล้องเว็บแคมพร้อมไมโครโฟนด้วยเว็บแคมเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ตัวคีย์บอร์ดครับมาในไซส์ที่ใหญ่เต็มมือมากๆ มี Copilot Key มาให้ด้วย กดเรียกใช้ Copilot กันได้เลยนะ ตัวคีย์บอร์ดพร้อมไฟ อาร์ จี บี เปล่งประกายสวยงาม แต่ว่าเราต้องเปิดก่อนเพราะผมปิดเอาไว้ วิธีการเปิดก็กดฟังก์ชัน เอฟ สาม ความสว่าง โอ้โห แสบตามาก ได้กี่ระดับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ระดับ ความสว่างคือแสบสันมากกับ Aura Sync จาก อาร์ โอ จี นะครับ คีย์ลัดมากันครบ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง มีคีย์ลัดทุกปุ่มนะครับ mute เสียง ไฟคีย์บอร์ดนะ Aura Sync พัดลม Snipping Tool ไฟหน้าจอ สลับหน้าจอ ปิด Touchpad Sleep Airplane แล้วก็ด้านบนนะครับ มี macro เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เดิมๆก็เป็นเพิ่มลดเสียง ปิดไมค์แล้วก็ Armory Crate กดใช้งานได้เลยผ่านปุ่มนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสังเกตก็คือ ปุ่มลูกศรอ้าว gaming ทำไมลูกศรเป็นแบบนี้น่าจะเป็นลูกศรใหญ่ซะหน่อยนะลูกศรมันหดเล็กนิดนึงนะครับแล้วก็ลำโพงที่ให้มาเป็นลำโพงทั้งหมดหกตัวลำโพงเบสกระหึ่มมาให้ถึงสี่ตัวแล้วก็ tweeter อีกสองตัวลำโพงยิงเข้าหาผู้ฟัง direct กันเลยและอีกหนึ่งอย่างที่ใหญ่มากๆก็คือตัว touchpad จะใหญ่ไปไหนเหมาะสำหรับคนที่ไม่ใช่แค่เกมเมอร์อย่างเดียวเอาไปทำงานกันด้วยเออนี่ดีใหญ่โตโออามากๆนะครับ ซึ่งหน้าจอเขาเนี่ย โอ้โห OLED นะโดดเด่นมากแต่ก็จะมีนิดนึงนะถ้าสังเกตดูเห็นไหมฮะหน้าจอเป็น glossy ไงอันนี้หลายๆคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยเอาไปใช้นอกสถานที่จะมีปัญหาไหมไม่ต้องห่วงนะห้าร้อย nit นะจ๊ะจอตัวนี้นอกเหนือจากนี้นะครับพอร์ตเชื่อมต่อเองมาครบๆเลย ให้ดูจากด้านขวาก่อนพอร์ตเชื่อมต่อมีอะไรบ้างล่ะ ด้านนี้เป็น ยู เอส บี Type C ที่เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง เชื่อมต่อ พี ดี Charge สามจุดหนึ่ง ร้อย วัตต์ได้ด้วย ยู เอส บี Type A สิบ กิกะบิต ตัว เอส ดี Card Reader ไซส์ใหญ่สำหรับสายตัดต่อมาให้ด้วยนะด้านขวา ส่วนด้านซ้ายมือมี Audio Combo Jack Jack สามจุดห้า เนาะมี ยู เอส บี Type A นะครับที่เป็น สิบ กิกะบิต มี ยู เอส บี ที่เป็น ยู เอส บี สี่ นะฮะ ยู เอส บี สี่ Full Function นะ ใช้งานต่อ Display Port ได้ ใช้งานชาร์จไฟได้ ต่อการ์ดจอแยกก็ยังได้นะครับ สี่สิบ กิกะบิตเลย เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง และพอร์ตเชื่อมต่ออะแดปเตอร์ชาร์จไฟ ซึ่งจะมาในรูปแบบสี่เหลี่ยมแบบใหม่และเพื่อประหยัดพื้นที่นะครับ ตัวนี้ได้อะแดปเตอร์ สองร้อย วัตต์ด้วยกัน ด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กเองก็จะมีการเจาะร่องระบายความร้อนเอาไว้ค่อนข้างใหญ่นะกินพื้นที่ไปน่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเครื่องเลย นอกเหนือจากด้านบนที่มีลำโพงยิงเข้าหาผู้ฟังแล้ว ด้านหลังก็จะมีลำโพงยิงลงพื้นด้วยนะ หก ตัวเสียงกระหึ่มแน่นอนสำหรับความบางของตัวโน้ตบุ๊กอยากให้เห็นความบางกันตรงนี้ บางเฉียบมาก ความบางของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า เซนติเมตรนะครับพัดลม สาม ตัว สารนำความร้อนให้มาเป็น Liquid Metal จาก Thermal Grizzly อยู่ด้านในระบายความร้อนแจ่มจรัสกันเลยทีเดียว กิมมิคบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องนะครับเขาจะมีไฟแสดงสถานะอยู่ด้านหลังตรงเครื่อง แล้วก็มี Zephyrus เขียนเอาไว้นะครับ เวลาเปิดมาก็จะนี่ฮะลวดลายของเขาอ๋อ อลังการมี tagline ASUS อาร์ โอ จี บริเวณด้านนี้ด้วย ส่วนการเปิดใช้งานของโน้ตบุ๊กนะครับ ได้ประมาณนี้ เสียดายตรงนี้เปิดได้ไม่สุดนะครับโอ้แต่มันเบาจริงอะ ตัวโน้ตบุ๊กนี่ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างมาก ส่วนนี้คือตัวอะแดปเตอร์นะครับ สองร้อย วัตต์ มีมาให้ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตมาก แต่ถ้าใช้ตัวนี้พกไปไหนมาไหนก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เวลาใช้งานนอกสถานที่เนี่ยก็สามารถใช้ตัว พี ดี Charge ที่เป็น ร้อย วัตต์นะครับ เสียบใช้งานกันได้ทั้งช่อง ยู เอส บี ที่เป็นด้านซ้าย และช่อง ยู เอส บี สี่ ที่เป็นด้านขวากันได้เลยเนาะจะช่วยให้เขาใช้งานได้ในเรื่องของงานเอกสารดูหนังฟังเพลงได้สบายๆ ซึ่งแบตเตอรี่ในตัวผมลองทดสอบมาแล้วดู YouTube นะครับ จะได้อยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะ ถ้าดูหนังก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม เรื่องแล้วแต่ความยาวของหนังนั่นเองนะครับ แน่นอนมันเป็น gaming notebook มันมีการ์ดจอแยกมาให้ ถึงแม้จะสลับมาใช้ตัวการ์ดจอที่อยู่ใน ซี พี ยู ก็ตามทีเนี่ย มันก็ยังมี process ของการ์ดจอแยกอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของการใช้งาน แต่ต้องบอกว่าเป็น gaming notebook ที่น่าใช้เนาะด้วยขนาดที่บางเบาแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของประสิทธิภาพกันดีกว่าว่า ตอนเล่นเกมจริงๆ อย่าง Black Myth Wukong หรือ Cyberpunk จะเป็นอย่างไรกับการ์ดจอที่ให้มาเป็น ร้อยห้า วัตต์กับ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ในเวอร์ชัน แปด กิกะไบต์ เดี๋ยวมาดูกันครับ มาเริ่มเกมกับ Cyberpunk กันนะครับ เปิด Ray Tracing Ultra Frame Gen เราเปิดไว้ วิดีโอนะครับ Graphic Resolution เราตั้งเป็น สองจุด ห้า เค นะ เดี๋ยวไปดูว่าภายในเกมจะเป็นอย่างไรกับฉากที่คนเดินกันขวักไขว่พลุกพล่านแบบนี้ เออ เอาเรื่องเอาเรื่อง เจ็ดสิบ เอฟ พี เอส บวกๆกันเลย
What? Hello?
โหดจังวะ
I know you're here somewhere.
โอ้โห frame rate ดีครับ แต่ที่ไม่ดีคือเลือดผมนี่แหละ <laughs> มันโหดจังเลย ยิงเข้าหัวยังไม่ตาย โอเค เลือดฮิวแล้ว เลือดฮิวแล้ว
Y entonces cayó la implacable mano del Señor.
ความร้อนการ์ดจออยู่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด องศา frame rate เจ็ดสิบ บวกบวก
¡Te voy a sacar el puto corazón!
เรียบร้อยเอ้ย มีตัวแจ๊บโอ้โห นี่เลย นี่คือ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ นัวจัดๆเลย เล่นได้ลื่นมากกับโน้ตบุ๊กตัวนี้ ต่อกันที่ Black Myth Wukong กันนะครับ ปรับความละเอียดเป็น สองจุด ห้า เค เหมือนเดิม กราฟิก เอส อาร์ แปดสิบ เปิด ดี แอล เอส เอส Frame Gen เราเปิดไว้ และกราฟิก Preset เป็น High เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในเกมจะเป็นอย่างไรกันนะครับ frame rate แปดสิบ บวกบวกลื่นไหลใช้ได้ หุยที่หมัดหนักเหลือเกิน หุย มาแล้ว หิวก่อน หิวก่อน เล่นได้ลื่นไหลครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่จะเป็นเสียงจากตัวลำโพงเลย ปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ Cyberpunk ผมปรับเป็น ห้าสิบ อันนี้ ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ เรียกว่าเสียงที่กังวานกระหึ่มมากๆ โอ้โหโดนลุมโดนลุม โอ้โหชุดใหญ่ชุดใหญ่ จะตายแล้วนะเนี่ย น่ากลัวมาก โอ้ เล่นได้พริ้วๆลื่นๆชิวๆสบายๆนะครับ แปดสิบ เอฟ พี เอส แต่ว่าข้อแม้คือต้องปิด Ray Tracing อะเนาะ เพราะตัวนี้มันจะได้ตัวกำลังไฟการ์ดจออยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าวัตต์วิ่งจริงก็อยู่เนี่ยฮะ ประมาณร้อย แตะไปถึงหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าในบางช่วงบางตอน แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือการที่ให้มาหนึ่งร้อยห้าวัตต์เนี่ย คือเรื่องของการระบายความร้อนนะครับมันก็เหมาะสมกับตัวเครื่องที่มันบางแบบนี้แล้วแหละเรื่องเสียงพัดลมเนี่ยก็ต้องบอกว่าดังในระดับหนึ่งแต่ก็ยังได้ยินเสียงจากลำโพงกังวานชัดเจนอยู่นะครับโดยรวมถือว่าแทบไม่ต้องใส่หูฟังเล่นก็เล่นเกมนี้ได้อย่างชิลๆสบายๆเลยเสียงดีใช้ได้เลยนะครับสมค่าตัวแล้วล่ะครับ ROG Zephyrus สิบหก จี เอ หกศูนย์ห้า โมเดล สองพันยี่สิบสี่ ถูกใจเพื่อนๆกันไหมครับได้เห็นการทดสอบกันไปแล้วด้วยความที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แต่กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ เล่นเกมในรูปแบบ สองจุด ห้าเค ได้อยู่ในระดับ High ถึง Ultra เนาะขึ้นอยู่กับตัวเกมความร้อนน่าทึ่งการ์ดจออยู่ช่วงประมาณ เจ็ดสิบ กว่าองศาเท่านั้นเองที่สำคัญที่สุดเลยสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้กลับไปจากเจ้าตัวนี้คือการพกพาที่ง่ายที่สะดวกหน้าจอที่ให้มาเป็น OLED ทั้งเกมทั้งงานสบายหายห่วงสเปคจาก ซี พี ยู Ryzen เอ ไอ นะครับที่เป็น AMD Ryzen AI เก้า HX สามเจ็ดศูนย์ และการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แรมในตัว สามสิบสอง กิกะไบต์ ที่เพียงพอกับการใช้งานได้ทุกรูปแบบกันแล้ว SSD ครับใส่เพิ่มได้อีกนะตัวนี้มันรองรับได้สองตัวด้วยกันนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือบริการหลังการขาย ASUS จัดเต็มให้มากนะครับให้ทั้ง On-Site Service และประกัน Global มาใน สาม ปีแรกและมีประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยใน หนึ่ง ปีแรกนะครับราคา หนึ่งแสน ทอนสิบ บาท เพื่อนๆว่าแพงไหมในส่วนตัวผมนะผมมองว่าสำหรับคลาสโน้ตบุ๊กระดับนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีเงินระดับหนึ่งถึงจะจับต้องจับซื้อจับหาได้ไม่น่าระคายกระเป๋าตังค์สำหรับคนกลุ่มนั้นนะครับมันก็ได้ทุกอย่างกลับมาทั้งเทคโนโลยีทั้งการออกแบบทั้งสเปคทั้งความแรงเรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะครับใครที่สนใจนะครับลองไปเล่นตัวจริงดูก่อนคุณจะหลงรักมันอย่างแน่นอนนะครับนี่คือ ROG Zephyrus G สิบหก จี เอ หกศูนย์ห้า ครับที่สำคัญ ย้ำอีกที sleeve case มันดีงามมากเลยว่ะ สวยจริงๆอืม เนียน เนียนพกไปแบบนี้สบาย ไปก่อนนะสวัสดีครับ